สวัสดีครับ คุณกำลังรับชมเรื่องราวข่าวสารตลาดทองกับสถานีทองคำในเช้าวันศุกร์ที่ สิบสาม กันยายนนี้ ผมนี่ชอบเลยนะเลขนี้ มันจะมีความผันผวนเปลี่ยนแปลงเสมอ ตอนนี้ แปดโมงแล้ว ผมขออนุญาตยกยอดขาวเลยนะครับ พอดีเช้านี้ตอนนี้นะ สองพันห้าร้อยหกสิบ บวกแล้ว จะไปต่อได้ถึงไหน แล้วจะขึ้นจะขึ้นถึงเท่าไหร่ จากคำถามพี่ๆเมื่อคืนที่ถามว่าคุณก๊อฟเบรก สองพันห้าร้อยสามสิบ แล้วเป้าอยู่เท่าไหร่ เป้าอยู่ ห้าสิบ พี่ แล้วถ้าเกิดมันเกินล่ะ มันจะขึ้นไปเรื่อยๆเลยครับ ลงท้ายกันที่แค่นี้ใช่ไหม เช้านี้มาต่อให้ ว่าแถวนี้จะซื้อได้ไหม ซื้อจะเสี่ยงหรือเปล่า เดี๋ยวมาดูนะ กองทุน เอส พี ดี อาร์ ซื้อเข้า สี่จุดหก ตันนะครับ ซื้อเยอะซะด้วย คงทองที่ระดับ แปดร้อยเจ็ดสิบจุดเจ็ดแปด ตัน นี่เป็นราคาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ก่อนเขาจะทำอ่ะ ช่วง เจ็ดโมงกว่า ผมก็เห็นอยู่ แต่ตอนนี้มัน แปดโมงแล้วไงพี่ ต้องเทรดไง ก็เลยไม่ได้ทำตอนนั้นนะ มันขึ้นนะ เดี๋ยวเล่าให้ฟังว่าวิธีแก้เป็นยังไงแบบสั้นๆนะ วันนี้ผมจะพูดแป๊บเดียวนะครับ ครับ มีตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญตอนทุ่มครึ่งนะครับ นั่นคือ Import Price นะครับ เป็นตัวเลขนำเข้านะครับ ตัวเลขเดิม ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ คาดการติดลบ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ นี้คาดการส่งผลบวกต่อทองนะครับ แล้วจะมีตัวเลขอีกตัวหนึ่งตอน สามทุ่ม นั่นคือ Sentiment นะครับ เป็นออกโดยมหาลัยนะครับ University of Michigan นะครับ Consumer Sentiment เนี่ยเป็นดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคนะครับ ตัวเลขเดิม หกสิบเจ็ดจุดเก้า คาดการว่าจะออกมาที่ หกสิบแปดจุดสาม นี้คาดการส่งผลลบนะครับ เขาเรื่องเลยนะ เมื่อเช้าก็ไม่ได้ดูเหมือนกันนะหุ้นเฮิรนเทรดอยู่พี่ เมื่อวานสมาคมมีการปรับราคาทั้งหมด สี่ ครั้ง เปิดมา สี่หมื่นสองร้อย ใช้ราคาปิด สี่หมื่นสองร้อยห้าสิบ รับซื้อคืน สี่หมื่นหนึ่งร้อยห้าสิบ เมื่อวานเปิดที่ สองพันห้าร้อยสิบสี่ ปิดที่ สองพันห้าร้อยสิบเก้า ในขณะนี้ไม่ใช่ สองพันห้าร้อยสิบเก้า ตอนนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้นะ ตอนนี้นะครับ แล้วจะไปต่อหรือเปล่า เนี่ย เดี๋ยวเราดูกัน ประเด็นคือแล้วค่าเงินบาท โอ้โห บาทนี้ยับเลยพี่ นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ เอามาขึ้นอยู่แล้วพี่ จาก สองพันห้าร้อยสิบเก้า นี่ สองพันห้าร้อยหกสิบ กว่าไม่ขึ้นก็เลิกเล่นแล้วไม่ได้แล้ว ประเด็นสิ่งที่ผมอยากจะเรียนคือ ถ้าราคาสูงกว่า สี่หมื่นสามร้อย ขึ้นมา ลุ้น หกร้อย กว่าเลย ถ้าได้นะครับ โอ้พูดแล้วเดี๋ยวเหมือนว่าขายฝัน เอาเป็นว่าถ้าราคาสูงกว่า สี่หมื่นสามร้อย ไม่หลุดต่ำกว่านะ ขึ้นอย่างเดียว โดยมีเป้าการขึ้นสำหรับทองคำแท่ง เก้าหกห้า นะครับ เมื่อวานให้ไว้เท่าไหร่ตอนบ่าย สี่หมื่นสามร้อย ใช่ไหม สามร้อย หกร้อย หกเจ็ดร้อย ประมาณนี้ครับ แล้วก็ไปวัดกันที่ สี่หมื่นหนึ่งพันสามร้อย เลยนะครับ แปดเก้าร้อย อ่ะ ผมว่าถ้ามันจะขึ้นจริงๆมันต้องผ่าน เพราะถ้าเกิดมันผ่านไม่ได้เนี่ย สี่หมื่น จะรับอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ แต่เป็นความเห็นส่วนตัวแล้วกันผมว่าขึ้นก่อน เพราะว่าสปอตมันนำไปแล้ว มาดูบาทแล้วกันนะครับ ค่าเงินบาทในขณะนี้อยู่ที่ สามสิบสามจุดสามสอง นะพี่ เป็นการปรับตัวลงแล้วเด้งแล้วลงต่อ สิ่งที่เราเห็นคือไม่หลุด สามสิบสี่ บาท ยื้อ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  พยายามปรับแล้วพี่ ขึ้นไม่ได้ ยืนไม่ได้ ต่ำกว่า สามสิบสี่ บาทเท่านั้น ถอยลงมา สามสิบสามจุดสองศูนย์ ปรับตัวขึ้นไปใหม่ไม่เบรก ไม่ยืน ไม่อิ ไม่อะ สามสิบสี่ บาท แล้วถอยกลับลงมา เป็นมุมมองและความเห็นส่วนตัวผม ผมมองว่า ค่าเงินบาทแข็งค่าครับ จะเทสแค่ สามสิบสามจุดสองศูนย์ แถวเนี้ยใกล้ๆเนี้ย แล้วเด้งเลย แล้วเด้งเลยเหมือนชุดก่อนหน้าก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าไม่อยู่แล้ว รับไม่อยู่แล้ว คราวนี้ค่าเงินบาทเราจะเห็นโซน สามสิบสอง บาทแล้วนะครับ ถ้างั้น สามสิบสองจุดแปดห้า อันนี้แบบปานี โอ้ย อันนี้เคยพูดไปหมดแล้วนี่ แต่เป็นความเห็นส่วนตัวผม ถ้าเกิดหลุด สามสิบสามจุดสองศูนย์ นะครับ ผมมองเป้า สามสิบสองจุดหนึ่งศูนย์ เลยครับพี่ บาทจะแข็งได้เบอร์นี้เลยนะครับ อ่ะ ถ้าบาทแข็งค่าก็ไม่ค่อยดีกับทองคำแท่ง แต่ทองคำแท่งมันจะมีโซนอยู่ อันเนี้ย อันนี้เล่าให้ฟังนะ ผมบอกพี่ๆนะ เหมือนผมบอกภรรยาผมเหมือนกัน เพราะเขาเองก็ชอบถาม ซื้อแล้วทำยังไงดีอ่ะ ต้องรีบขายเลยหรือเปล่า ซื้อ ถือ ทน ทำได้แค่นั้นนะ พอบทมันเด้งพี่ก็เห็นอยู่ จากจะหลุดไม่หลุด สี่หมื่น นี่ขึ้นมาเท่าไหร่แล้ว เช้านี้ยังไงก็ขึ้นนะบอกเลย ผมไม่ได้ดูอะไรเลย คือเทรดอย่างนี้เมื่อเช้า ไม่เห็นอะไรทั้งนั้นเลยครับ อ่ะ มาว่ากัน อันนี้เป็น เอ็ก เอ ยู ใน time frame หนึ่งชั่วโมง ดูนะ ในภาพนี้ผมทำการวัด Fibonacci แบบ แบบ extend แบบ แบบยืดนะครับ แบบ extension นะ มีการปรับตัวลงแล้วเด้ง แล้วลง แล้วเด้ง อันเนี้ย อย่าเพิ่งเบื่อนะ มันจบด้วย W shape มันจะทิ้ง จบ pattern ปรับตัวลงแล้วเด้ง แล้วลง แล้วขึ้นต่อ พี่เห็นเลยว่ามันไม่เกิด high ใหม่เลย มันเป็น flat อ่ะ มันไม่เกิดถูกไหมครับ ครบด้วย W shape ทิ้งจบ pattern ปรับตัวลงแล้วเด้ง ประเด็นอยู่ตรงนี้ ลงแล้วเด้ง อันนี้มันแท่งละหนึ่งชั่วโมงใช่ไหม เราจะเห็นว่า X ลงมา A เด้ง B B เนี่ยไม่เหมือนกันเลยสักอัน พี่เห็นไหมครับ B อันนี้มันสูง ปรับตัวลงมาก้นมันยก เห็นไหมครับ ก้นมันยก break high ไม่ได้เลยนะ เพราะถ้าเบรกเนี่ย new high เลยนะ คือ new high ไกลด้วยนะ และนี่เป็นเป้า เป้าก็เบรกแล้ว สองพันห้าร้อยสี่สิบ พี่ดูนะครับแถวเนี้ย ตั้งหลักจากโซนนี้เลยนะ สิบ กว่าเนี่ย วิ่งชน ยี่สิบแปด ถอย ถอยเอาหลุด ยี่สิบ เลยนะครับ แล้วสะบัดปุ๊บ กระชาก ระเบิดตึ้มขึ้นมา มันรอระเบิด เจอหมดแล้วเนี่ย ประเด็นคือ การที่เบรกระดับไฮเดิมมาแล้ว มันดูสั้นไม่ได้แล้ว จริงๆนะ ทำไมถึงบอกแบบนี้รู้ไหมครับ ก็เนี่ยเป้า ผ่านต่อหรือทุบเลย สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ผมตอบพี่ไม่ได้แล้ว ผมตอบพี่ได้แต่ว่า แล้วถ้าเกิดมันยืนได้ล่ะครับ เออ ถ้ามันยืนได้ก็เนี่ยเป้า สองพันห้าร้อยแปดสิบหก เหรียญใน time frame ระยะสั้นด้วยนะ ถ้าไม่ผ่านเอาเป็นความเห็นผมมา ถ้าเบรกระดับ new high ขึ้นมาแล้วขึ้นเนี่ยทั้งชุดเปลี่ยนมาขึ้นแล้วเกิดการพักตัว แล้วขึ้นต่อมันติดด้วยเงื่อนไขของสมการตัวเลขนะ ผมว่านี่ต้านนะผมว่าเอาแล้วถ้ายุบล่ะเออเมื่อกี้ก็พูดในเรื่องเบรกได้ก็ไปอ่ะ จาก สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็นู่นอ่ะอันนี้พูดไม่มีเจตนาเคลมแต่ด้วยด้วยสมการตัวเลข พี่ถ้าเกิด break new high อ่ะไอ้สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดอะไรเนี่ยถ้า break new high ได้นะผมให้พี่อีกสามสิบเหรียญเลยครับเนี่ยครับใช้เวลาครับมาถึงมันเอาคืนเดียวถึงเลยนะพี่นะเมื่อเช้าไม่มีนะเมื่อเช้าเท่าไหร่ดูดิวันนี้แปดแล้วนี่หว่าเนี่ยแปดโมงเนี่ยล่าสุดเนี่ยเนี่ยตีห้าเปิดมาก็อยู่แถวราคาปิดแหละห้าเจ็ดห้าแปดพูดขึ้นไปแล้วแล้วถ้าอันนี้มันเป็นต้านเป็น target ในการขึ้นจริง หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ น่ะจริงๆอะนะพี่ดูเขาตั้งหลักเขาตั้งหลักจากโซน สองพันห้าร้อยเจ็ด เนี่ยจาก หกสิบเอ็ดจุดแปด วิ่งกลับไปหา หก หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด ประเด็นคือตามหลักฟิโบนัชชีนะถ้าขึ้นมาระดับ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด มันไกลเกินเนี่ยมันตามหลักเศรษฐศาสตร์เขาเรียกอะไรที่ออกจากจุดดุลยภาพมันจะวิ่งกลับเข้าหาจุดดุลยภาพหมายความว่าถ้าเกิดขึ้นมาจาก หกสิบเอ็ดจุดแปด มา หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด แล้วมันจะวิ่งกลับลงมาที่ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ครับจริงหรือเปล่าเออซื้อกันตาแตกเลยนี่เช้านี้มีวิธีดูจาก สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถ้าลงนะถ้าลงจริงๆนะรับแรกคือไอ้จุดเบรกเนี่ยนะพี่ สองพันห้าร้อยห้าสิบ ดูเลยหลุดไม่หลุดไม่หลุดไม่ลงแต่ถ้าหลุดตั้งแต่ สองพันห้าร้อยห้าสิบ ลงมาโน้ตนะครับพี่ๆในห้องโน้ตไว้นะครับถ้าเกิดหลุด สองพันห้าร้อยห้าสิบ ลงมามันจะตาม step นี้เลยพี่ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ หลุดไหมถ้าหลุดกลับมาแถวเนี้ยตรงนี้จะเป็นรับสำคัญไปแล้วนะครับ สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นี่จะเป็นจุดแข็งเลยไม่หลุดไม่ลงถ้าหลุดยับยับครับ จุดแนวรับว่าจะลงลึกไม่ลึกจะลงหรือเปล่าจริงไม่จริงอยู่ที่ สองพันห้าร้อยห้าสิบ ถ้าไม่หลุดนะ มันจะเหาะอย่างเดียวนะนั่งกันนะ แต่ตัว ส่วนตัวผมมองว่าตรงนี้เป็นต้านนะ ชนแล้วด้วยนะ ตอนนี้อยู่ หกสิบสามจุดห้า โอ้ย ไม่ถึงเหรียญกระจอกมาก จะเกินหรือเปล่าดีกว่า เออ อ่ะผมรีบพูดแล้วกัน ผมมีอีกภาพหนึ่งให้พี่ แล้วถ้าน้องบอกว่ามันวัดยาวไม่ได้อะก๊อฟ มันยังไงวะเนี่ย ดูนะ อันนี้ขอพูดแบบทิ้งท้ายไว้ก่อน เดี๋ยววันหลังมาอธิบายเพิ่มให้ ทั้งชุดเนี่ยผมมองทั้งทั้ง wave structure เลย คือทั้งโครงสร้างเลยว่า ว่ามีการปรับตัวขึ้นแล้วถอย แล้วขึ้นต่อในชุดนี้เป็นการวัด Fibonacci แบบ projection ครับ อยากรู้ครับว่าเป้าจริงๆในการขึ้นของการวัดด้วยเครื่องมือทางคณิตศาสตร์ชุดนี้ เป้าจะอยู่ตรงไหนที่เดียวกันเลยครับ ตรงเนี้ย พันหกร้อย กว่านะ ทั้งชุดเลย คำถามคือ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มันเป็นต้านที่น่าจะมีโอกาสทุบจริงนะครับ เพียงแต่ว่า ถอย เพื่อขึ้นต่อ หรือว่าจบแล้ว มันคือเลขเนี่ย พูดไม่กำกวมนะ พูด เอาเอามุมผมแล้วกัน ถ้า in case ผ่านได้ ยืนได้อะ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ยืนได้อะยุบก็ยุบไม่เยอะ และมีการปรับตัวขึ้นเนี่ย ถอยลงมากับไม่หลุด สองพันห้าร้อย เนี่ย ถอย เนี่ย พี่ดูนี่แท่งละ หนึ่ง สัปดาห์นะครับ ฟังไม่ผิดนะครับ หนึ่ง สัปดาห์พี่ดูสัปดาห์ก่อนหน้าเนี่ย โคตรโหดเลยเห็นไหม ดูทุกแท่งเนี่ย เป็นโดจิ เป็นบวก เป็นตัวบวกหมดเลย คือฉันก็ขึ้นสูง ฉันก็ลงลึก ฉันก็ขึ้นสูง ฉันก็ลงลึก คือ เจ้าเขย่าของอ่ะ แบบเราก็เกาะ ราคาอยู่นะ เจ้าเขย่าเลย ก้องแกง ก้องแกง ยังไงใจสู้อยู่หรือเปล่า ใจไม่ไหวก็กระเด็นกระดอน เนี่ยนะ ไปขึ้นจนได้ เนี่ยเห็นภาพนะครับ ก็ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ใช่ไหม ยืนหรือเปล่า ถ้ายืน ถ้าใครจะถามว่า อุ้ยแล้ว สองพันหกร้อย น้องก๊อฟมันจะถึงหรือเปล่า ผมวัดทางคณิตศาสตร์นะ ถ้าสูงกว่า สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อ่ะ สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด เลยพี่ เลขนี้เลย ประเด็นคือจะผ่านหรือเปล่า แค่นั้นแหละ ถ้ายืนตรงนี้ได้ ผมมอง สองพันเจ็ดร้อย แล้ว สองพันหกร้อย แล้ว โอ้ ธรรมดา จริงๆ คำถามคือ แล้วตั้งหลักได้ไม่ได้ อันเนี้ยผมไม่รู้ นี่คือแท่งละสัปดาห์นะพี่ บอกก่อนนะ สีแท่งก็เดือนหนึ่งแล้วนะ ถ้าตรงนี้ยืนไม่ได้ ถ้ายืนได้ไปนี่ใช่ไหมแล้วถ้ายืนไม่ได้ พี่ดูจาก สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เหรอ แนวรับถัดไปก็ สองพันห้าร้อยเจ็ด ห้าร้อยแปด เอาจุดเริ่มเลยเนี่ยพี่เห็นไหม เนี่ยจุดเริ่มที่มันตั้งหลักขึ้นจากที่เราวัดใน time frame สั้นเฮ้ยแสดงว่าเครื่องมือทางคณิตศาสตร์ใช้ได้ ถูกไหม มันอยู่ที่คนใช้แล้วทางนั้นนะนะครับ ชำนาญไม่ชำนาญอันนี้ไม่รู้แล้วแล้วแต่คน ประเด็นเลยคือ แล้วมันจะหลุดหรือเปล่าถ้าหลุดแนวรับแข็งเลยนะครับแข็งเลยนะพี่จากโซนนี้นะ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับแนวรับแข็งๆจะหลุดจะเปลี่ยนภพเปลี่ยนภูมิอะไรไม่รู้ว่า สองพันสี่ร้อยห้าสิบ แถวเนี้ยอยู่หรือเปล่าถ้าอยู่ก็ไม่ลงแต่ถ้าหลุดเมื่อไหร่เนี่ยครับแนวรับ รู้ได้ยังไงตัวเลขมันบอกหมดเลยพี่ดูเนี่ยชนยับยับเนี่ย สองพันสองร้อยเจ็ดสิบสี่ ถ้าใครจะมองว่าอุ้ยมันจะลงได้ลึกขนาดนั้นเลยเหรอก๊อฟ พี่จำตอนมันขึ้นได้ไหมเนี่ยกุมภา แถวเนี้ย แต่ละเนี่ยมันมันทุบหมดเห็นไหมครับ สองพัน เท่าไหร่อ่ะ สองพัน เจ็ดสิบ ประมาณเนี้ย หล่นลงมาเนี่ย หนึ่งพันเก้าร้อย ไม่หลุด เก้าสิบ แน่นอนอ่ะ ราคาต่ำที่สุดของปีนี้คือเดือนกุมภาพันธ์ช่วงวาเลนไทน์ด้วยนะครับเทรดอยู่จำได้ครับ แล้วก็ แล้วก็เหาะเลย ขึ้นแล้วก็ตีออกข้างเห็นไหมครับ อันนี้หนักมากแล้วก็ไปต่อจนได้ แท่งละหนึ่งสัปดาห์นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ายืนหรือไม่ยืนถ้ายืนแล้วจะไปถึงเท่าไหร่ผมว่าผมพูดเคลียร์มากเลยนะจบแล้วครับวันนี้ จะไปเทศเหมือนกันอ่ะก่อนไป ก่อนไปแล้วกัน เอ่อ ผมอะเล่าให้พี่ๆในห้องฟัง เกรงว่าไอ้คลิปเสียงหรืออะไรก็แล้วแต่ที่พี่ๆดูมันจะมันจะหมดไปแล้วเจ็ดวันถือว่าผมต่อยอดให้ท่านอื่นด้วย ราคาสูงเอาตัวผมเลย ถ้าซื้อก็ต้องซื้อถูกไหมถ้าราคามันจะปิ่มปิ่ม new high อะไรเงี้ย sell อยู่แล้วไม่มีทางซื้อแน่นอน sell ปุ๊บมันก็จะมีจุด เขาเรียกว่าจุด cut loss หรือจุดหยุดขาดทุน แต่ถ้าหากว่าใครไม่อยากไม่อยาก cut อะก็เข้าเข้า cut cut อะไรเงี้ยมันมีวิธีอื่นหรือเปล่าผมได้บอกกับพี่ๆในห้องเอาไว้ว่างั้นงานมีวิธีหนึ่งคือ sell ใช่ไหม สูงๆนะดูเลยว่า break high แล้ว ตัวเลขในใจ ตั้งใจขาดทุนเท่าไหร่ พอร์ตเล็กๆก็สักร้อยเหรียญก็ต้องยอมพอร์ตดูกว้างๆหน่อยอ่ะขาดทุนเอาเอาผมเลยก็ได้ขาดทุนห้าร้อยเนี่ยเลือกเลย cut ทิ้งห้าร้อยเหรียญนะจะ cut ทิ้งหรือจะ spread เมื่อคืนราคาวิ่งกระชากเร็ว คิดไม่ทันล็อกก่อนเลยซื้อต้องซื้อครับพอซื้อเสร็จปุ๊บ มันวิ่งมันมันเหาะเลยตอนที่มันเหาะไปเนี่ยมันจะมีวิธีคิดว่า ในตอนนั้นนะ จะปิด sell ที่จุดไหน แถวนี้แหละ ก่อนไอ้ที่เงียบๆเนี่ย เทรดอยู่ไม่ได้ดูไม่ได้อะไรนั้นนะพี่ ประเด็นตอนนี้คือ แล้วปิดกำไรเนี่ย ปิดไม้ buy ไปหมดแล้ว แล้วถ้าเหลือ sell ชุดเนี้ยมันจะลงที่เท่าไหร่ ยกตัวอย่างสมมุติว่า เราขาดทุน ห้าร้อย ใช่ไหม ขาดทุน ห้าร้อย เหรียญแล้วซื้อป้าบเข้าไปให้ กำไรอยู่ สองพัน กว่า ประเด็นคือ สองพัน กว่า เท่าไหร่ไม่รู้อะนะครับ ไม่อยากพูดเรื่องกำไรเยอะ พอปิดตัว profit ปุ๊บ มันจะเหลือ loss loss ก็คือ สองพันห้าร้อย ถูกไหม แล้วถ้าเกิด สองพันห้าร้อย เนี่ย เกิดราคามันปรับตัวลงมาจนเหลือ สองพัน แสดงว่าแก้ไม้นั้นเสร็จแล้วนะ ถูกไหมครับ ก็กำไรก็ขาดทุนตอนแรก ห้าร้อย แล้วก็กำไร สองพัน ปิดไม้ สองพัน กำไรเข้าไป ขาดทุนจะต้องเป็น สองพันห้าร้อย ถูกไหมครับ พอราคาปรับลงมา ขาดทุน ห้าร้อย มันหายไป เหลือติดลบ สองพัน คัดทิ้งยังได้เลย แสดงว่าแก้เสร็จแล้ว ลองเอาวิธีนี้คิดดูนะครับ ไม่งั้นถ้าแบบแก้แล้วมันยังเป็นตัวเลขติดลบอยู่ โอ้โห จะคิดอย่างนั้นเหนื่อยแน่นอน กลยุทธ์มันมีหลายแบบ มันมี ผมไปดีกว่า แล้วเดี๋ยวจะกลับมาเล่าให้ฟังนะครับ แต่ถ้าวันนี้มันตารางวุ่นวายนี่บายอาจไม่ได้เจอนะ คุยกันก่อนเลย ขอขอบคุณพี่ๆห้อง วี พี ทุกๆท่านนะครับ ลองเอานำกลยุทธ์พวกนี้ลองไปปรับใช้ดูกลยุทธ์มันเยอะ เอามาปรับใช้ให้ถูกสถานการณ์แค่นั้นก็พอ เพราะในสถานการณ์ขณะนี้ผมตอบพี่ไม่ได้หรอกครับ ว่ามันจะกระชากขึ้นต่อไปเลย หรือว่าแถวเนี้ยมันต้องยุบต้องย่อ แต่ละคนตัดสินใจไม่เหมือนกัน อย่าลืมจุดขาดทุนด้วยเด้อนะครับ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านครับ ขอบคุณครับ